อันใหญ่เป็นยังไงคล้ายๆกันที่นี่หมอนที่นี่จะแข็งเห็นไหม เพราะเป็นหมอนที่สลับไปไว้ไว้บริหารเข่าเพราะมันจะแข็ง นะมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนหมอนขาทั่วไปนะ เวลาขามันแบะ ขามันแบะ เวลาเราเดินขาแบะอย่างเงี้ยคนแก่เดินแบะแบะขาอย่างเงี้ย เอาใช้ลูกใหญ่ไม่ใช่ลูกเล็กไม่ไม่หนีบนี่ เราก็ใช้ลูกนี่นี่หนีบ อย่างเงี้ยให้หนีบ ไปเราหนีบมันเก่งตรงไหนเก่งด้านใน
ด้านใน
อ่ามันจะเก่งในเพราะมันถึงจะหนีบได้แล้วเราก็ดึงไว้ หนีบไปนะ เนี่ยนี่คือเขาใช้แรง หนีบไปเฉยก็ได้แล้วก็นับไว้หนึ่งสองสามเนี่ยนานๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นการฝึกให้ กล้ามเนื้อในการหุบขานะแต่อย่างเงี้ยมันก็คือธรรมดาไปเขาก็ก็ไม่สนุกในการทำก็หนีบ นะกระดกปลายเท้าอย่างเงี้ยกระดกกระดกไม่ใช่ยก อย่างเงี้ยหนีบไปนะคนแก่จะได้มีอะไรทำยกก้นขึ้นอย่างเงี้ยยกก้นนิดนึงกันเนี่ยค้างไว้อ่า แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาโล่งอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มีเออมันไม่ใช่เป็นท่าแบบธรรมดาอย่างเงี้ยนะก็หนีบ อย่างเงี้ยยก นะอันนี้ก็ได้คอด้วยนะคอก็บริหารอันนี้ก็บริหารอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยคนที่ขาขาโก่งหรือว่าขาแบะมันก็จะดีขึ้น นะคราวนี้ ตรงนี้หนีบได้แล้ว เดินก็ยังขาขาไม่มีกำลังดึงดึงตัวสะบ้าเราก็ใช้อันเนี้ย ในการให้เขาบริหารอีกเอา หมอนสามเหลี่ยมก็ได้ที่มันสูงๆอ่ะที่ที่สูงๆหน่อยนะ หมอนพิงนั่นแหละ นะให้มันแข็งๆลองเหยียดขาดิเหยียดอย่างเงี้ยเหยียดกระดกปลายเท้าอย่างเงี้ยเราก็กดหมอน เอาขาเรากดลงหมอนไป กดยกก้นแม่แม่เหยียดเหยียด เหยียดดีๆอ่า ยกก้น อ่ามันก็กดหมอนเนี่ยก็กด นะกดไหม ค้างไว้หน่อยอย่างเงี้ยก็กระดกปลายเท้านะก็นับอันนี้ก็จะมีรู้สึกว่ามันดึงขึ้น ขามันจะแข็งขึ้น ปล่อย อ่าอย่างเงี้ย แล้วลองจับดูตรงนี้เอาจับดู จับเอาขาจับดูนะกด กระดก มันเป็นไงมันแข็งไหมมันจะแข็งคือถ้ามันแข็งแปลว่ามันมันทำงานเราก็ให้คนแก่อยู่ที่บ้านเนี่ย ทำวันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบยก เช้ากับวันเย็นอย่างเงี้ยค่อยๆทำไปทำเรื่อยๆแล้วมันก็จะขามีกำลังวันนี้เวลาเราไป เราไปรักษา ไม่ต้องทำเร็วขนาดนี้เวลาเราไปทำเข่าเขานะคลายดีแล้วเนี่ยพ่อแม่เราก็จะได้ได้หายไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไปทำเข่าดีแล้วยังไงมันก็ยังเป็นอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้บริหารเนี่ยเราต้องบริหารถ้าบริหารแล้วมันดีแล้วพังผืดตัวมันยึดเราก็เอาท่าหนึ่งงอเข้ามา อ่าสองข้างเลยอย่างเงี้ยตั้งไว้อย่างเงี้ยตั้งขาไว้นะ ตั้งไว้นะอย่างเงี้ยอืมก็ให้เขาตั้งไว้ คราวนี้มันพังผืดมันจะได้คลายเราก็ลอง ลองหมุนดู อย่างเงี้ย จับไว้ตรงนี้คนแก่จับไว้ อย่างเงี้ย จักรยานอากาศค่อยๆไม่ใช่ซอยยิกยิกยิกอย่างนั้น ค่อยๆเอออย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือพังผืดมันจะได้รอบเข่ามันจะได้ได้ไม่มีปัญหา นะเรากลับไป